สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแม่นกก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังได้ยินข่าวแบบนี้ก็ แบบเสียใจเนาะ เสียใจแล้วก็แบบ ไม่ใช่มีแต่เมืองไทยบ้านเราเนาะที่มีเรื่องแบบเนี้ย คือที่ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้เด็กอายุ3ขวบอะ ลืม คนขับรถส่งเด็กนักเรียนนะลืมเด็กไว้ในรถนะประมาณ5ชั่วโมงอะตั้งแต่ตอนเช้าอะ นี่เด็ก คนขับก็ประมาณ70กว่าครูก็70กว่าแล้วนะ แล้วลืมเด็กใน รถน่ะ รถรับส่งนักเรียนน่ะ แล้วก็ ลืมไว้ตั้งแต่ตอนเช้าอะ มันมีข่าวแบบนี้ไม่ใช่มีแต่เมืองไทยเนาะมีข่าวที่ญี่ปุ่นก็มีช่วงเด็กข่าวที่ญี่ปุ่นช่วงนี้นะจะมี เด็กเกี่ยวกับเด็กนะเยอะนะ เดือนนี้ทั้งเดือนนะแล้วก็ตกในทะเลอะไรมั่งอะ ก็อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆดูแลเด็กๆดีๆนะคะ พยายามนะคะ กลัวเนาะ ประเทศไหนก็เหมือนกันเนาะก็ไม่ใช่มีแต่บ้านเราเนาะลืมเด็กไว้ในรถส่งโรงเรียนนะคะก็ ฝากดูแลลูกหลานด้วยนะได้ยินข่าวแบบนี้ถ้าเป็นลูกของตัวเองก็คงยืนไม่ไหวอะค่ะ แบบแค่3ขวบกำลังน่ารักเลยเนาะ พอเห็นที่แรกก็ คนขับรถ รับส่งโรงเรียนน่ะ อนุบาลน่ะนะเขากำลังจะเตรียมรถ ไปส่งเด็กกลับบ้านเขาก็เห็นเด็กอยู่ใน รถ เห็นเด็กอยู่ในรถประมาณทิ้งไว้ประมาณ5ชั่วโมงอะ พอไปดูเด็กก็เป็นลมก็ส่งโรงพยาบาลก็ ไม่รอดแล้วค่ะก็เสียชีวิต ได้ยินข่าวแบบนี้แบบเฮ้ยมันไม่มีแต่เมืองไทยบ้านเรานะที่ญี่ปุ่นก็มีเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูแลลูกหลานด้วยนะคะ ได้ยินข่าวแบบนี้ก็เศร้าใจเนาะมาคุยกันก่อนนอนนะคะไปแล้วนะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมแล้วก็ติดตาม แม่นกแม่ช่องของแม่นก ญี่ปุ่นมาตลอดนะคะก็จะมีเรื่องเล่า ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาเล่าสู่กันฟังนะคะก็ก่อนนอนนะคะ ทำงานเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ พยายามจะไปหาเพื่อนๆทุกคนนะคะคิดถึงนะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมจนจบนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย โอยาสุมินาไซ